วัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับเราอีกเช่นเคยในตัดพาเก่งนั่นเอง วันนี้จะมาเล่นเกมแมว ไปเริ่มกัน รอเข้าแป๊บ ไว้ ตื่นแล้วตื่นแล้ว ทำงานต่อ กับไอ้แก๊งแมว เออไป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  เอาฉันออกไปจากความซ้ำ ในสา ที ถ้าเป็น ฉันอยากให้คุณยายลื่นล้ม ฉันไม่อยากให้คุณยายอยู่ตรงนี้ ฉันอยากให้คุณยายไปอยู่ไกลๆ วัดนี่มันไดโนเสาร์เหรอ ยายไดโนเสาร์ที่ยายชอบเหรอ ว่ายายน่าจะไม่ชอบ ล้มไปก่อน ไปแล้วแหละ ถ้าเกิดยายอ้าปากยายโดนนี่เนี่ย ยายเดี๋ยวพึ่งยายเดี๋ยวพึ่งเฮ้ย อ้าปาก ทำให้มันหักครึ่ง
ปีใหม่ใกล้ฉันสั่ง
โอ้ยโฆษณา เออ อ่ะ เข้าปากอ้าว ยายไม่ยอมกินนะ มานี่ อยู่ตรงนี้ ดูซิว่าจะมีอะไรให้ทำหรือเปล่า ยายตื่นยังเอ่ย โอ้ ตื่นแล้วแล้วก็เชี่ย โดน มานี่มา ลากมาไว้ตรงนี้ แล้วก็หยิบ เอ้า หยิบมา อ่ะ เกิดยายตื่นมาแล้วเราก็จะบอกว่า ยาย ยายเผลอล้มตรงเนี้ยแล้วหนูก็มาช่วย มา พอไปที่เดิมจะยายจับได้ ตอนแรกยายอยู่ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ปีนไปที่อื่น ยาย ย่า ไป ไป
ปีใหม่
อ่ะ ไปตรงตู้เย็น มาปีน หวังว่ายายน่าจะจับไม่ได้ล่ะนะ ขอแค่ห้ามให้ยายจับได้ ยาย ยายอย่าโมโหนั่นปลานี่ จะกินอยู่ เฮ้ยอะ ฉันจะไปกินปลาและยายอย่ามายุ่ง ปลาของโปรดฉัน เออ
You're going to for me.
ฮะ ยาย ยายอย่าวุ่นวายอะไรตรงนี้เนี่ย นี่ฉันจะมาทำกับข้าว ก็คือ ข้าวปลาทู ใส่ปลา พอเช็ค รอก่อน มันไม่เห็นจะตายเลย ยายอย่าเพิ่งฟื้น ระวัง ตอนนี้ ปลากำลังโดนไหม้ นิ่งแล้วจ้ะ ยายรอแป๊บ เออ พายายไปที่อื่น มา ไว้ เอามาไว้ในนี้ แล้วก็ไป ไปทำปลาต่อ ว้าว
ลงจะครึ่งแล้วสิบเปอร์เซ็นต์
ปลาน่ากินมาก
You're going to for me.
ตกใจหมด จะไปคงจะไปเครียด จะไปสนใจ โอ๊ย ปลาหายเลย ยังไงปลา ยายอาปาก อาอาปาก อา กินแล้ว ยายกินแล้ว เย่ ขออภัย พายายไปที่อื่น ไปที่ไหนดีวะ อ่ะ เป็นเบน เจอไป แล้วก็ปีนขึ้นไปบนตู้เย็น ไปละ ว้าว แกน่าจะดุน่าดู ยายมาทำอะไรแถวนี้
You can fall for me.
อย่ามายุ่งเรื่องคนอื่นเข้าใจไหม เข้าใจไหม มา อ่ะ ดู ว้าว ว้าว อย่ายุ่งเรื่องคนอื่นได้ไหม อย่ายุ่ง เออ ใจไหม งั้นไปก่อนละ วิยะ โห กำลังจะทำเควสเลย
อืม
You can fall for me.
เยี่ย
You got for me.
Oh, you. You've got to for me.
โอ๊ย ปีนขึ้นไปขึ้นไป โอ๊ย นี่
Is it
อะไร
You've got to.
อะไร เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย สงสัยต้องหาอะไรมาทับแล้ว ก่อนที่ยายจะลุกขึ้น ตื่น ลุก ลุก ไปเอาอาหารมาให้กิน ไหนดูซิมีอาหารหรือเปล่า What? ยายยุ่งอะไรด้วย ฮะ อ๋อ ฉันไม่อยากอยู่บ้านนี้ ฉันต้องหาทางออก หาทางออกไม่เจอ ฉันรู้แล้ว ทำอะไร เฮ้ย ถ้าเกิดยายตื่นมายายโดนแน่ เฮ้ย ยายตกใจแน่นอน วิ่งไปวิ่งไป ยาย ยายตื่นแล้วเหรอ ไว้
You've got to for me.
นี่ เหมียว คุยอะไรกับฉันหน่อย ถ้าเกิดไม่คุยก็ โดนนี่ ยาย <laughs> หยิบ เอาแตกข้างบน ไป ลงไป อะไรมันก็แค่ลบ
You game fun for me.
นะ มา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 ดิ สู้กับต้นไม้ หุ้ยอาหาร แต่ไม่เอาอะ ว้าว ต้นไม้ ว่า ย่า หนูมีต้นไม้จะให้ รับรองย่าจะดีใจ ถ้าเกิดย่าได้ ย่า หนูมีอะไรจะให้ ไป ไปแล้ว ต้นกระบองเพชรที่ย่าซื้อมาเป็นแสนเป็นล้านบาท ฉันก็ไม่เว้น ขว้างจ้ะ ฉันจะทำจนกว่าฉันจะพอใจ ไว้ช่วยด้วย ทางตัน ไว้
อ่ะไปไหนละยายเนี่ย
แล้วเขาก็จะบอกว่าแมวข่อยอันตราย
มาอะไรไม่นี่ข้ามถนนมา เลี้ยวกลับเลยอะไรวะ
แล้วเขาก็จะบอกว่าแมวข่อย เป็นคนที่อันตราย ถ้าเกิดข้าอยู่กับคนไหนข้าจะขว้างทุกอย่างทำลายบ้าน ให้ เลอะ แล้วก็มีความสุข วัดวัด เดี๋ยววันนี้โดนแน่ยาย คลิปนี้ก็จบกับเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย